สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวงานหน้าต่างเหล็กดัดบานเลื่อนค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นบ้านสร้างของลูกค้านะคะ จุดประสงค์ของลูกค้า ลูกค้าต้องการติดตั้งงานเหล็กดัดที่สามารถเลื่อนเปิดได้ช่องหนึ่งพร้อมอุปกรณ์ล็อกนะคะ การใช้งานจะเป็นแบบนี้ค่ะ งานเหล็กดัดนะคะ จะเป็นงานอบขาวนะคะ สามารถเลื่อนได้แบบนี้ อุปกรณ์ล็อกจะเหมือนในรูปเลย จะมีมือจับให้นะคะ มีกุญแจล็อกทั้งหมด 3 ดอก และมีหูช้างนะคะ ลูกค้าสามารถล็อกได้ 2 ล็อก 1 ล็อก 2 ล็อกแบบนี้ มุ้งลวดจะฝังไปกับเหล็กดัด ถอดล้างทำความสะอาดได้ จุดประสงค์ของลูกค้า กรณีที่เขาไม่ได้เปิดแอร์ เขาต้องการเปิดเหล็กดัดทิ้งไว้ตลอดทั้งวันนะคะ เขาก็จะปิดตรงนี้แล้วก็ล็อกกุญแจไว้ แล้วก็เปิดหน้าต่าง รับลมได้ตลอดทั้งวันนะคะ ลูกค้าท่านใดสงสัย งานหน้าต่างเหล็กดัดเลื่อนหนึ่งช่องเป็นแบบไหน ทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่างได้นะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิวงานหน้าต่างเหล็กดัดบานเลื่อนหนึ่งช่องไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ